วิธีปิดเสียง เอช ดี ที่ต่อสาย HDMI แล้วออก TV นะครับ หรือออก Projecter ให้คลิกขวานะครับที่ This พี ซี ตัวนี้ เลือก Property ตามนี้นะครับที่ Device Manager แล้วก็ตัวนี้ครับ ปกติมันจะมี สอง อันนะครับ เวลาเสียบไปแล้วเนี่ยที่มีการ์ดจอ อันนี้เป็น on board นะครับ อันบนนี่เป็นตัว TV พอคลิกขวาปุ๊บ ตอนแรกมันจะเป็นมันจะมันจะขึ้นคำว่า disable นะฮะ คือหมายถึงว่าตอนนี้มันทำงานอยู่ อ่า อย่างนี้มันทำงานอยู่นะครับ เราจะสั่งปิดมันแล้วก็ลองเลือกเป็น disable พอเลือกปุ๊บ มันก็จะมีสัญลักษณ์ลูกศรหัวตกอย่างนี้ขึ้นนะครับ อันนี้ถือว่าปิดเรียบร้อยแล้วนะครับ พอปิดเรียบร้อยแล้วก็ลอง restart หนึ่งรอบ ก็น่าจะใช้ได้แล้วครับ